สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Inside DraftSight ครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการเรียกแถบคำสั่ง Heads Up Display Toolbar ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Heads Up Display Toolbar นี้นะครับ จะเป็นแถบคำสั่งที่เป็นเหมือน shortcut อย่างหนึ่งนะครับ ที่เวลาเราเลือก entities นะครับ พวกเส้นพวกจุดพวก geometry อะไรต่างๆ บนแบบงานของเราแล้วเนี่ย มันจะเกิดเป็นแถบคำสั่งขึ้นมาข้างๆ ตัว cursor mouse ของเรา เพื่อให้เราเรียกใช้งานคำสั่งพื้นฐานนะครับ ที่เกี่ยวกับ entities นั้นๆนะครับ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งบางทีแล้วนะครับ เราอาจจะมีการปรับ setting ตัวโปรแกรมของเรานะครับทำให้เราอาจจะไปโดนปิดเจ้าตัว Heads Up Display Toolbar ตัวนี้เข้านะครับ ในคลิปนี้เนาะเราจะมาดูวิธีการเปิดนะครับ เปิดใช้งานให้มันโชว์ตัว Heads Up Display Toolbar กันนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ จะเห็นว่าถ้าผมคลิกเลือก entities นะครับ ในตอนนี้นะมันก็จะสามารถคลิกได้เฉยๆนะครับ จะไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาใกล้ๆ cursor mouse เนาะไม่มีแถบคำสั่งเครื่องมือใดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเพราะว่าตัว Heads Up Display Toolbar เนี่ยมันถูกปิดอยู่นะครับถ้าเราต้องการที่จะเปิดตัว Heads Up Display Toolbar นะครับ ให้เราพิมพ์ command ว่า op นะครับ op op ย่อมาจาก options นะครับ พิมพ์ว่า op เสร็จแล้ว enter นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเรียกหน้าต่าง options ที่เราเอาไว้เซตตัวโปรแกรมต่างๆของเราเนี่ยขึ้นมานะครับทีนี้ให้เราพิมพ์ให้เราพิมพ์ค้นหาเลยว่า heads นะครับ พิมพ์แค่ head head แล้วก็ s ก็พอนะครับ heads เนาะมันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมา heads up display นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย แล้วก็จากนั้นนะครับที่แถบของ heads up display นะให้เรามาติ๊ก enable toolbar ติ๊กตัวนี้ไว้นะครับ ซึ่งถ้าเราติ๊ก enable toolbar นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นการเปิดใช้งาน heads up display toolbar อ่าซึ่งตัว heads up display เนี่ย ตอนที่เราคลิก entities แล้วนะครับ มันจะขึ้นโชว์ heads up display ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็คือเออโดย default ของโปรแกรมเนี่ย มันจะโชว์ สามพัน milliseconds นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากให้เจ้าตัว heads up display toolbar โชว์นานกว่านั้นนะ เราก็สามารถที่จะปรับเพิ่มได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเอาค่า default แล้วกันเนาะนะครับเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด apply แล้วก็โอเคเลยนะครับ ทีนี้ลองดูอีกทีนะครับ ลองเช็คดู ถ้าเราคลิก entities นะครับ มันก็จะขึ้นแถบ heads up display ตัวนี้มา มันก็จะเป็นเครื่องมือเป็น shortcut นะครับ ให้เราเรียกใช้งาน zoom นะครับ ปรับ line type line weight นะครับคำสั่งการ control layer ต่างๆ dimension การสร้างบล็อกนะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งพื้นฐานที่สามารถใช้งานใน entities นี้นะครับที่เราเลือกได้เนาะเราก็สามารถที่จะเรียกใช้งานตัวคำสั่งเหล่านี้นะครับ ได้สะดวกขึ้นนะครับด้วย Heads-Up Display Toolbar นั่นเองนะครับ